เอาละค่ะต้องขอให้แนะนำตัวให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธัญลักษณ์กันทตุลินนะคะ ชื่อเล่นชื่อเก็ตค่ะ ก็มาจากหาดใหญ่นะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ ปัจจุบันนี้อายุ 29 ย่างจะ 30 แล้วค่ะ
29ย่าง30จะเลข 3แล้วหน้ายังเด็กอยู่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะต้องขอรบกวนให้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับผิวหน้าให้ฟังก่อนนะคะว่าทำไมหน้าถึงได้คงความเด็กอย่างนี้ได้นะคะ
ได้ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจที่จะออกไปไหนนะคะ เพราะว่ากลัวโดนเปรียบเทียบ คือสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า คือค่อนข้างที่จะคนชอบกันเยอะหนุ่มๆเข้ามาจีบ
ประมาณฮอตว่าอย่างนั้นเถอะ
<laughs> คือตอนนั้นคือหน้าแบบหน้ายังใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ใช่แต่พอเราจบเราทำงานมากขึ้นเจอสภาพแวดล้อมเจออากาศ
เครียดด้วย
อ่า ถูกต้องค่ะงานเครียดด้วยกลายเป็นว่าความแห้งกร้านมาที่ใบหน้าแล้วก็นอกจากนี้คือหน้าเนี่ยมีสิวจุดด่างดำและก็ริ้วรอย
อ๋อก็คือประมาณว่ายิ่งอายุเยอะก็คือยิ่งเริ่มมีริ้วรอยมากขึ้นแบบนั้นเอง
ใช่ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าเจออะไรเยอะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นปัจจัยภายนอกพอทำให้หน้าเราเหี่ยวรู้สึกมีริ้วรอยเวลาสมมุติว่าเขานัดเลี้ยงรุ่นกันทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าเพื่อนก็
อ่ะค่ะ ค่ะ
ทำไมตอนมหาวิทยาลัยรู้สึกแบบ
อ๋อเลยไม่กล้าไปไหน
อืม <laughs> จากที่หนุ่มๆที่ตอนมหาวิทยาลัยจีบเจอกันตอนเลี้ยงรุ่นกลายเป็นใช่เหรอ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมก็คงสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วเขาไปทำอะไรทำไมถึงได้กลับมาหน้าเด็กเหมือนเดิมได้แบบนี้ค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่เปลี่ยนมาทดลองใช้กับผลิตภัณฑ์ของ vivo นะคะโดยเฉพาะตัว stemcell ค่ะที่มีส่วนผสมของทูมารีนนะคะตัวนี้เลยจะแก้ปัญหาในเรื่องริ้วรอยนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังจะทำให้หน้าเนี่ยดูเด็กลงเพราะว่าผิวเนี่ยจะขาวใสแล้วก็อมชมพูเหมือนหน้าเด็กอะค่ะ
อืมแล้วคือถ้าพอเป็นแบบนั้นปุ๊บขาวอมชมพูมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
อืม แน่นอนเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
คนรอบข้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะคะหรือเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะไปศัลยกรรมมาหรือเปล่าหรือไปทำอะไรมาทำไม
โอ้โหขนาดนั้น
ใช่ค่ะทำไมดูหน้าแบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูดีขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกปลื้มมากแล้วก็ติดใจกับตัวนี้ค่ะใช้มาตลอดเลยเรื่อยๆเลยอะค่ะ
เอาละค่ะถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนนะคะเห็นแล้วอิจฉาเขานะคะอยากจะเป็นแบบนี้บ้างนะคะก็ต้องลองพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วล่ะค่ะแล้วคุณก็จะเห็นปฏิกิริยาของคนรอบข้างที่เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ